หลายคนสงสัยงงมากว่า มีรถยนต์หนึ่งคันเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างในแต่ละปี จะต้องชำระภาษีประจำปีทำพรบทำประกัน แล้วประกันภาคบังคับ ประกันภาคสมัครใจคืออะไร วันนี้มาเคลียร์กันให้ละเอียดเลยค่ะ ประกันภาคบังคับก็คือพรบค่ะ นี่นะคะ ถ้าเราทำประกันภาคสมัครใจและประกันภาคบังคับไว้ จะอยู่ในซองแบบนี้แล้วเราก็ดูเลยนะคะ ถ้าเป็นประกันภาคบังคับก็คือตัวนี้ค่ะพรบจะมีแถบให้แล้วก็มีชื่อที่หัวบริษัท1ใบแบบนี้นะคะ ใช้สำหรับชำระภาษีค่ะ ถ้าเราไปชำระภาษีเองเราจะเอาท่อนท้ายเนี่ยค่ะ มีรอยประอยู่ท่อนท้ายนี้ไปต่อไปชำระภาษี แล้วตัวประกันภาคสมัครใจก็จะเป็นกรมธรรม์แบบนี้นะคะ มีหลายแผ่นมีรายละเอียดความคุ้มครองให้ในนี้ ถ้ายกตัวอย่างนะคะ ถ้าเป็นประกัน2บวก ซ่อมเรา 100,000 คุ้มครองสูญหายไฟไหม้ให้เรา 100,000 ซ่อมคู่กรณีและทรัพย์สินบุคคลภายนอก1 ล้านบาท ประกันตัวผู้ขับขี่ให้เรา 300,000 และคุ้มครองชีวิตคู่กรณีคนละ 500,000 ค่ารักษาพยาบาลให้เรา คนละ 100,000 เบี้ยจะอยู่ที่ปีละ 5,500 บาท มันคล้ายประกันชั้นหนึ่งค่ะ แต่ต่างกันตรงที่ว่าต้องเป็นรถชนกับรถ หรือยานพาหนะทางบกเท่านั้น รถเราไปชนเรือดำน้ำไม่ได้นะคะ รถเราไปชนรถ เรือก็ไม่ได้ หรือไปชนเครื่องบินก็ไม่ได้ โอเค นี่คือประกันภาคสมัครใจจำเป็นต้องมีค่ะ เพราะเรามีรถแล้วเราก็ป้องกันความเสี่ยงไม่อยากซ่อมเองในวงเงิน 100,000 ก็ ประกัน2บวกค่ะ แนะนำนะคะ ทีนี้ ต่อไปเมื่อเรามีพรบและ ประกันภาค สมัครใจแล้ว เราก็มาดูค่ะว่าชำระภาษีต้องยังไง ถ้าชำระภาษีกับครูอ้อมครูอ้อมก็จะได้รับมาแบบนี้ และเดี๋ยวจะส่งให้คุณครูอ้อมดีลกับสำนักงานขนส่งค่ะกรมการขนส่งดีลไว้ เวลาใครให้ครูอ้อมชำระภาษีให้ครูอ้อมก็จะได้รับ ไอ้ซองเนี่ยค่ะ จากสำนักงานขนส่ง อันนี้ก็คือ2ซองเขาทำประกันชั้นหนึ่งและทำพรบภาษีให้ครูอ้อมจัดการเรียบร้อยครูอ้อมก็จะได้รับแบบนี้เลยเขาจะ EMS มาให้ครูอ้อมนะคะ จากสำนักงานขนส่ง นี่ค่ะ แล้วก็คือนี่หน้าตาค่ะ จะหมดอายุปี 2567 เห็นไหมคะ อันนี้คือที่แปะหน้ารถ ก็คือชำระภาษีเรียบร้อยแล้ว ก็คือมีทั้งประกันพรบชำระภาษี ซึ่งคุณก็สามารถ ทำทั้ง3อย่างเนี่ยกับครูอ้อมได้เลย นะคะ ทีนี้เรารู้แล้วว่ามีอะไรบ้างทั้ง3อย่างเลย ก็อย่าให้ขาดนะคะ เราจะได้ไม่โดนปรับโดนจับ เราต้องทำตามกฎหมายนะคะ มีรถยนต์ราคาหลายแสน